สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการ Park Origin นะคะ ตึกนี้จะเป็นตึกที่ 6 ค่ะ ชั้น 32 วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ ไปพบกับห้อง One Bed ค่ะ ที่เป็นห้องหน้ากว้างนะคะ ใน 1 ชั้นเนี่ยจะมีห้อง One Bed ที่เป็นหน้ากว้างเนี่ยเพียงแค่ชั้นละ 1 ห้องเท่านั้นค่ะ ไปค่ะ นะคะ ห้องเราเนี่ยจะอยู่บริเวณห้องซ้ายมือค่ะ ความพิเศษอีกอย่างหนึงก็คือห้องเราเนี่ยจะมีคนเดินผ่านเนี่ยอยู่เพียงแค่ 3 ห้องเท่านั้นเอง ก็เลยจะให้ความรู้สึกที่ส่วนตัวเพราะมีคนเดินผ่านหน้าห้องน้อยกว่า นี่คือห้องที่ของเรานะคะ จะเป็นบ้านเลขที่ 1120 ค่ะ ประตูนะคะ เวลาใช้งานอยู่จริงเนี่ยสั่งปิดเปิดผ่านทางบลูทูธมือถือเครื่องเดียวได้เลย ไม่ต้องพกกุญแจนะคะ เชิญค่ะ ว้าวประตูเข้ามาปุ๊บนะคะ เราจะเจอโซนแรกเลยค่ะ จะเป็นโซนนั่งรับประทานอาหารนะคะ โครงการเราอำนวยความสะดวกให้กับผู้พักอาศัยนะคะ ให้ความสะดวกสบายเหมือนเราพักอยู่โรงแรมรีสอร์ทนะคะ แต่มีความอบอุ่นเสมือนอยู่บ้านค่ะ เรามีโต๊ะรับประทานอาหารให้พร้อมนะคะ มีจานชาม มีช้อนส้อม มีแก้วน้ำให้พร้อมค่ะ แล้วก็ในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วง work from home ค่ะ หลาย ๆ ท่านทำงานอยู่ที่บ้าน เข้าพักอาศัยที่นี่ปุ๊บเนี่ย ตรงนี้รับประทานอาหารเสร็จ เก็บจานออกค่ะ เป็นโต๊ะทำงานได้เลยนะคะ โคมไฟตรงนี้สว่างมองได้เลยสบาย ๆ ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมอีกโซนหนึ่งนะคะ จะเป็นโซน kitchen area ของห้องเราค่ะ แต่ถ้าสงสัยนะคะ เข้าห้องเข้าพักห้องนี้แล้วต้องซื้ออะไรมาอีกหรือเปล่า ไม่ต้องเลยค่ะ เรามีทุกอย่างให้พร้อมนะคะ อย่างแรกค่ะ เรามีตู้เย็น เราซื้อตู้เย็นนะคะช้อปปิ้ง เอ็มควอเทียร์ เอ็มโพเรียมซื้อของเข้ามารับประทานอาหารแช่ตู้เย็นไว้ได้เลยค่ะ เรามีอุปกรณ์ประกอบอาหารให้พร้อมนะคะ มีเตาไฟฟ้าให้นะคะ แล้วก็มีเป็น hood ดูดควันให้พร้อม เพราะฉะนั้นการเข้าพักอาศัยที่นี่ทำอาหารเนี่ย เปิด hood ดูดควันปุ๊บทำอาหารได้สบายๆเลยนะคะ แล้วก็มีไมโครเวฟค่ะ หลายๆท่านเนี่ยเห็นว่าโครงการเราห้องเราอยู่ใกล้ๆเซเว่นใกล้ๆเอ็มควอเทียร์เอ็มโพเรียมนะคะ ซื้ออาหารสำเร็จรูปจากข้างนอกมาค่ะ อุ่นรับประทานได้เรามีไมโครเวฟอำนวยความสะดวกให้นะคะ แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเครื่องซักผ้าค่ะ หลายๆท่านเนี่ยไม่ชอบไปซักผ้าหยอดเหรียญหรือว่าส่งร้านซักรีดนะคะ ก็มีให้ความเป็นส่วนตัวมีเครื่องซักผ้าให้พร้อมนะคะ แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของห้องนี้คืออย่างที่บอกค่ะ ห้องนี้เป็นห้อง one bed หน้ากว้างนะคะ เพราะฉะนั้นเรามีฉากกั้นห้องให้ค่ะ ให้ความเป็นส่วนตัวระหว่างห้องครัวนะคะ แล้วก็ห้องนอนค่ะ ห้องนอนค่ะ ห้องนอนมาแล้ว เรามีห้องนอนให้พร้อมนะคะ เรามีเตียงค่ะ มีที่นอนให้เรียบร้อยนะคะ เรามีเป็นหมอนเป็นผ้าห่มให้ด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยคนที่เข้าพักห้องนี้นะคะ สามารถใช้งานได้เลยค่ะ เป็นของใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะ มีผ้าห่ม มีหมอน มีทุกอย่างให้พร้อม มีโคมไฟให้ด้วยนะคะ และอย่างที่สำคัญค่ะ หลายๆท่านจะสงสัยว่าเวลาเราไปเข้าอยู่ห้องเนี่ย เรามีที่เก็บอุปกรณ์ต่างๆ ครบถ้วนหรือเปล่า มาที่แรกนะคะ เดี๋ยวพาดูค่ะ นี่ ใต้เตียงมีลิ้นชัก เก็บของอเนกประสงค์ได้เลย และตู้เสื้อผ้าห้องเราเนี่ยกว้างมากนะคะ เป็นตู้ขนาดใหญ่มีไฟให้ด้วยค่ะ แล้วก็มีที่เก็บของด้านบนนี่ อะไรที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะคะ พวกกระเป๋าเดินทาง พวกผ้าห่มผืนใหญ่ๆเราเก็บตัวนี้ได้เลย แล้วก็มาอีกหนึ่งบริเวณค่ะ จะเป็นบริเวณ living area นะคะ ก็ในส่วนของพอเราลงมาจากที่นอนปุ๊บ เรามานั่งเล่นโซฟาตัวนี้ได้เลยสบายๆค่ะ เป็นโซฟาแบบนั่งได้ประมาณ 2 คนนะคะ แล้วก็เรามีทีวีให้กับทุกท่านพร้อมค่ะ เวลาเข้าพักอาศัยแล้วเนี่ยอยากจะดูทีวีนะคะ กดรีโมทเปิดดูเราต่อสายให้สำเร็จค่ะ แล้วก็อีกสำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าทีวีที่เราให้เนี่ยจะเป็นทีวีแบบสมาร์ททีวี คือทุกท่านเนี่ยสามารถจะดู Netflix นะคะ หรือว่าจะเล่นเกมอะไรแบบนี้ดูได้เลย สบายๆ ไม่ต้องซื้ออะไรมาเพิ่มเลยนะคะ อยากจะเก็บของเล็กๆน้อยๆโซฟาเรามีที่เก็บของด้วยค่ะ เดี๋ยวพาดู นี่ โซฟาเรามีที่เก็บของนะคะ แล้วก็ในส่วนของตู้วางทีวีเราก็มีที่เก็บของให้เหมือนกัน สะดวกสบายค่ะ ที่นี่ที่เก็บของเยอะนะคะ ไม่ต้องกังวลเลย เรามาถึงในส่วนของห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำที่นี่เราสะดวกสบายเราแยกให้นะคะ เป็นห้องอาบน้ำ1ห้องนะคะคือห้องนี้เลย แล้วก็ห้องส้วมอีก1ห้องค่ะ ห้องอาบน้ำเรานะคะ มีตู้เก็บของค่ะ นี่สำหรับสาวๆที่มาเช่าห้องเรานะคะ หรือว่าหนุ่มๆที่มาเช่าห้องเราเนี่ย มีที่เก็บของเรียบร้อยในห้องน้ำไม่ต้องวางเลอะเทอะเลยนะคะ เราต่อเป็นเครื่องทำน้ำร้อนให้เรียบร้อยค่ะหลายคนนะคะก็จะชอบในส่วนอาบน้ำอุ่นน้ำร้อนมิกเซอร์เนี่ยเรามีติดตั้งให้เรียบร้อย และที่สำคัญที่นี่เราแยกเป็นส่วนเปียกกับส่วนแห้งให้เรียบร้อยนะคะแล้วมี shower box มี rain shower ด้วยค่ะ rain shower นี่เป็นของนำเข้าด้วยนะคะ เมื่อกี้เราชมห้องอาบน้ำไปแล้วค่ะนี่จะเป็นในส่วนของห้องส้วมนะคะ เราติดสุขภัณฑ์ชักโครกให้เรียบร้อยค่ะ ตรงนี้เลย แล้วผู้พักอาศัยนี่ไม่ต้องกลัวกลิ่นหรืออุณหภูมิรบกวนด้วยนะคะ ห้องเราเราติดพัดลมดูดอากาศให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็มีในส่วนของอ่างล้างมือเล็กๆเข้าห้องน้ำเสร็จเนี่ยล้างมือตรงนี้ไม่ต้องเดินไปอีกห้องหนึ่งได้เลยนะคะ แล้วก็เวลานี้ค่ะ เวลาที่เราถ่ายทำอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาประมาณบ่าย 3 โมงเย็น เดี๋ยวเราให้ทุกคนดูวิวของห้องนี้ค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ห้องนี้อยู่ที่ตึก 6 ชั้น 32 เป็นห้อง one bedroom หน้ากว้างห้องเดียวในชั้นนี้เลยนะคะ เราให้ดูวิวนี้ค่ะ แทนแทน นี่คือวิวห้องของเราค่ะ เปิดประตูนะคะ ปึ๊บบริเวณหน้าเราตรงนี้ค่ะ จะเป็นเฉียงๆกับเราเนี่ยนะคะ จะเป็นตึก 5 แต่บริเวณที่เรายืนอยู่ห้องนี้เนี่ยจะเป็นบริเวณตึก 6 ค่ะ แล้วห้องเราเนี่ยความพิเศษก็คือว่าเราไม่มี facade ด้วยนะคะ ไม่มี facade มาบังสายตาจะสังเกตว่าห้องอื่นๆของตึกอื่นๆเนี่ยจะมี facade เนี่ยมารบกวนสายตาบ้างนะคะ ในมุมมอง แต่ว่าห้องของเราเนี่ยไม่มีอะไรรบกวนเลย และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือวิว ทุกคนดูวิวค่ะ สวนเบญจสิรินะคะ ก็อันนี้ก็เป็นวิวที่สวยมาก เป็นวิวสีเขียวค่ะ เชื่อไหมคะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่พร้อมพงษ์นะคะ BTS สถานีพร้อมพงษ์ค่ะ แล้วก็ซอยที่เราอยู่เนี่ยจะเป็นซอยสุขุมวิท 24 และสุขุมวิท 22 นะคะ แต่ความส่วนตัวของโครงการนี้ดูพื้นที่สีเขียวด้านล่างอยากให้ดูนิดนึงค่ะ พื้นที่สีเขียวด้านล่างคือดูแล้วสบายตามาก แล้วมันอยู่ในวิวที่อยู่บริเวณหน้าระเบียงของเรานะคะ การเข้าออกโครงการเราเนี่ยเรามี shuttle bus นะคะใครอยากจะไปเอ็มโพเรียมเอ็มควอเทียซื้อของโอ้ยไม่อยากไปหาที่จอดรถ โครงการเรามี shuttle bus นั่งออกไปให้นะคะ ออกไปนั่ง BTS ไปข้างนอกได้เลยนะคะ แล้วดูวิวดูวิวค่ะ ห้องเราตั้งอยู่ในบริเวณทิศเหนือด้วยนะคะ ซึ่งการโดนแดดจะค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นห้องเราเนี่ยจะอมความร้อนน้อยค่ะ แต่ให้ความรู้สึกสบายสดชื่นไม่อับชื้นทั้งนั้นนะคะ และอีกหนึ่งจุดที่ชอบที่สุดของห้องนี้นะคะ คือวิวในการมองค่ะ เราตื่นมาตอนเช้านะคะ เราอยากจะเจออะไรที่มันสดชื่น สวยงามสวยงามค่ะ จากจุดนี้ที่ยืนที่นั่งอยู่นะคะ จะเป็นจุดของบริเวณเตียงนอนของเราค่ะ เรามีโคมไฟให้กับลูกบ้านนะคะ ก็เวลาเขาพักอาศัยอยากจะอ่านหนังสือเล็กๆน้อยๆเนี่ยเปิดโคมไฟดวงนี้นะคะ แล้วก็สามารถดูหนังสือได้เลย แล้วก็ดูวิวสิคะ จากจุดที่น้ำตาลนั่งอยู่เนี่ยคือวิวนี้เลยนะคะ ทุกคนจะเห็นวิวว่าวิวเนี่ยกล้องแพนไปหน่อยค่ะ เป็นวิวสวนสาธารณะเลยนะคะ ให้พื้นที่สีเขียวมีเป็นบึงน้ำด้วยนะคะ และความรู้สึกที่เป็นพาโนรามามากเลย เวลานี้เป็นเวลาบ่าย 3 โมงเย็นนะคะ ย้ำค่ะ ดูวิวสิคะ ค่ะ แล้วก็หากท่านไหนสนใจนะคะ อยากจะเข้าพักอาศัยของห้องนี้ค่ะ ห้องนี้ย้ำอีกทีนะคะ Ready to move in ให้ความสะดวกสบายเหมือนอยู่โรงแรม แต่ความอบอุ่นเหมือนอยู่บ้านค่ะ อยู่บริเวณโครงการ Park Origin นะคะ ตึก 6 ชั้นที่ 32 ค่ะ ใครสนใจนะคะ ห้องนี้นะคะ ถือกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลย ติดต่อ Madame Or ค่ะ จะเป็นเบอร์ 085 ย้ำอีกทีนะคะ 085 555 1265 085 555 1265 Park Origin ตึก 6 ชั้น 32 ค่ะ